สำหรับใครที่ว่าอยากจะสนับสนุนผมนะทุกคนทุกคนนะสามารถกดมาที่หน้าช่องหรือในคลิปได้นะทุกคนแล้วก็สามารถกดสมัครเพื่อเป็นสมาชิกของช่องผมนะทุกคนนี่เพียงแค่จ่ายเดือนละ35 บาทนะคุณก็จะได้ชื่อ FC สุดหล่อของผมไปนะแล้วก็มีอีโมจิที่แบบโหดกว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะทุกคนนี่อีโมจิผมให้กุหลาบเศร้าๆกัดปากแล้วก็ทรงเอทุกคนแต่ว่าใครที่แบบว่าอยากจะสนับสนุนผมนะก็สามารถสมัครได้นะเพียงแค่35 บาทต่อเดือนนะโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อเลยโอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ว่า Car Dealership กำลังจะอัปเดตใหม่นะทุกคนเป็นการ remodel ของตัวรถนะทุกคนซึ่งรถที่เขาบอกว่าจะมีการ re จะมีเป็นพวกบูกตินะทุกคนนะดีโวคันนั้นนะทุกคนแล้วก็เป็น บูกติ ชีรอนนะทุกคน นี่คันนี้เลย ซึ่งโมเดลเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะ แล้วก็อีกคันหนึ่งเหมือนจะเป็น ลาฟูรารี่นะทุกคนนี่คันนี้ คือเกมจะมีการ อัปเดตใหม่ก็คือ remodel อ่ะทุกคนทางเกมได้ออกมาประกาศแล้วนะว่าจะ remodel เพื่อเป็นการหลบลิขสิทธิ์ นะทุกคนโมเดลบางรุ่นใน CP มีการเปลี่ยนแปลงออกแบบใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาขนาดใหญ่เพื่อผลประโยชน์ของทุกคนเท่านั้นก็คือเขาจะหลบลิขสิทธิ์อะไรประมาณนั้นแหละทุกคน เราเข้าใจดีว่าบางรุ่นอาจไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้ โปรด ทดลองส่งข้อมูลของคุณมาให้เราข้อเสนอ ก็คือเราจะสามารถ ส่งข้อมูลเพื่อบอกเขาได้นะว่ายังไงยังไง ส่วนตัวผมเองไม่ชอบเลยนะไฟท้ายของ ปกติดีโวนะคนไฟท้ายแย่มากผมไม่ชอบยังไงเราก็ต้องมารอดูนะทุกคนว่าเกมจะอัปเดตยังไงบ้างนะทุกคนรอดูเกมอัปเดตนะทุกคนมาดูกันว่า มันจะเปลี่ยนไปเยอะไหมหรือยังไงหรืออะไรยังไงบ้างนะทุกคน โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเพราะว่าถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์นั่นเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถหลังจากอัปเดตนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบายนะทุกคน